สวีดัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง
บ ขอกดยาวหน่อยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่บอกว่าวันแห่งวันสุดท้ายของสิ้นปี
เออ ก็คือวัน
ที่ สามสิบเอ็ด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรียกว่าเป็นวันที่แบบว่าหมดจะหมดปีอีกแล้วว่าก็คืออีกประมาณ
อืม
สี่ชั่วโมงอ่ะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงก็จะร้องเพลงคืนข้ามปีกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
เอ อซีลองคุณคอมฟี่หรอสงสาร
โอ้สงสารเนาะ คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งสงสารกันนะถ้าใครที่อยู่ที่อื่นนะครับไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเดินทางกันอยู่ตอนนี้นะครับก็ดูรายการของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับนี่เลยช่องทางการรับชมยัง
<laughs>
Okay.
เหมือนเดิมนะครับ
นี่โอ้วันนี้วันก็เป็นวันสิ้นปีอ่ะ ซีดมี plan อะไรบ้างขออนุญาตถามก่อน
ไปตอนนี้ทันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าใครที่เดินทางพรุ่งนี้ก็สามารถเดินทางได้นะแต่เรานะครับก็ยังไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็คือช่วงนี้การเดินทางก็ต้องจำกัดเพราะว่า
อืมอืม อืม อ่า
โรคระบาดก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังพุ่งกระฉูดนะและที่สำคัญนะ
อืมอืม
เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
จ้าอ่ะเพราะฉะนั้นเราอยู่บ้านแล้วก็ดูรายการของเราดีที่สุด
Okay.
ใช
เออนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะ
่
เราจะพาทุกคนไปวิดีโอคอลพูดคุยกับสาวสวยหนึ่งท่านหนึ่งท่านนั้นดิฉันคิดว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินเสียงเขาเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าเพลงนี้อ่ะซีดลองพร้อมกันเร็ว
อ่า
หนึ่งสองสาม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
เอา เอาปากกานี่ไง
เออ เพลงนี้แน่นอนโอ้โห เป็นไวรัลไปทั่วเลยคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะ TikTok Facebook YouTube ไอ จี Twitter คือแบบโหเยอะแยะมากมาย
อ่า
เต็มไปหมดจริงๆ น้องเก่งมาก แล้วเสียงน้องคือเพราะมาก
ครับ
แล้วโห คนบันเทิงบ้านเรานะจ๊ะ ก็วงกันใหญ่เลย วงกันใหญ่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
เออ
วันนี้ค่ะ เรามีวิดีโอคอลของน้องเบลวริศรามาฝากกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับพี่พี่แจ็คจากดาราเดลี่พี่ยินดีด้วยความสำเร็จนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากค่ะ
พอดีนี้เราจะเอาวิดีโอคอลตัด on ช่วงปีใหม่นะน้องน้องเบลเล่าให้ฟังหน่อยว่าเส้นทางบันเทิงของน้องอะก่อนหน้าที่จะมาทำเพลงเนี้ย
ได้ ค่ะ
เป็นอยู่ไหนมาไปทำอะไรมาบ้างประกวดเวทีไหนมาเล่าพี่ฟังหน่อยครับ
ค่ะก็จริงๆคนน่าจะเริ่มรู้จักหนูจาก Hot Wave Music Award นะคะปี สองพันสิบเก้า ค่ะที่หนูแข่งจนถึงรอบสุดท้ายค่ะได้อ่ารางวัลวงดนตรีสุดซีดใช่คนก็น่าจะเริ่มรู้จักจากตรงนั้นแล้วก็เริ่มมาทำ cover ใน YouTube ค่ะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆเลยค่ะใช่จนเข้าจนมาเข้าค่ายค่ะแล้วก็ปล่อยเพลงนี้เพลงแรก
ตอนที่เข้ามาประกวดครั้งแรกนี่เรา เรามีไอดอลหรือว่า แรงบันดาลใจมาจากไหนพ่อแม่ชอบ ด้านนี้หรือว่าสนับสนุนหรือว่า อยากเป็นแบบพี่คนนี้อยากเป็นแบบพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมเอาจริงๆก็คือตอนเด็กๆชอบร้องเพลงค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าเฮ้ยร้องเพลงได้ก็เลยจะไปเรียนร้องเพลงใช่แล้วก็รู้สึกว่าชอบร้องเพลงมาโดยตลอดแต่ว่าตอนประกวดเนี่ยไม่มีคนที่เป็นไอดอลค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเราอยากทำเพราะว่า มัน challenge ตัวเองใช่บวกกับว่าแบบเพื่อนๆอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากลองอะไรสักครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจกันในกลุ่มเอง
ประกวดตอนนั้นได้อันดับเท่าไหร่ฮะชนะไหมหรือว่า
ได้เป็นรางวัลวงดนตรีสุดซีดค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบว่าลำดับที่เท่าไหร่
ตอนนั้นก็ได้รางวัลนี้เป็นใบเบิกทางก็คือเหมือนกับความรู้สึกว่า เราก็มีคนมองเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ไปทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอะไรครับ
ทำ cover เลยค่ะตอนแรกไม่มี vlog หรือว่าไม่มีคอนเทนต์อื่นเลยก็คือแบบ cover อย่างเดียวเลยแต่หลังๆมานี้ก็จะปล่อยแบบพวกแบบไลฟ์สไตล์บ้าง vlog บ้างแนะนำรีวิวอะไรอย่างนี้บ้างใช่
ก่อนหน้าที่จะมีเพลงปากกามาวงเนี่ย เคยทำซิงเกิลอะไรมาก่อนไหมฮะ
มีค่ะมีสองซิงเกิลค่ะมีฝันทั้งวันกับไม่ดีไม่เอาแต่ว่าปล่อยในช่อง YouTube ตัวเองค่ะ
อืม พี่ถามนิดนึงตอนที่เราเข้าห้องอัดเพลง ปากกามาวงเนี่ย เราตอนที่อ่านเพลงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า มันยังไงเพลงนี้มันจะดังความรู้สึกแรกเลยที่ เพลงได้จากพี่พี่ตุ้ยใช่ไหม
อ่าได้จากพี่ติ๊กค่ะพี่ติ๊กเพกาเป็นคนแต่งใช่
เป็นไงความรู้สึกแรกที่ได้เห็นเพลงนี้
ใช่ ความรู้สึกแรกเลยต้องความรู้สึกแรกเลยคือชอบคือรู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้แล้วฟังแล้วรู้สึกว่ามันสนุกใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอาจริงไม่ได้คิดว่าแบบเพลงนี้มันจะต้องดังเพราะว่าเราไม่ได้แบบคาดหวังไว้ว่าแบบเอ้ยเราปล่อยเพลงแรกไปแล้วแล้วแบบมันจะดังเลยหรือว่ามันจะแบบแนวโน้มไปแบบเกินเราคาดหวังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ตอนครั้งแรกที่ฟังเลยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันชอบเพลงนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้แฟนคลับได้ฟังในเพลงที่เราชอบแล้วก็อยากให้เขาชอบเหมือนกันแค่นั้นเลยที่คิดตอนนั้น
บรรยากาศห้องอัดตอนนั้นเป็นยังไงรู้สึกพออัดเสร็จปุ๊บ แหมพี่มันต้องเพลงนี้ต้องดังนะรู้สึกรู้สึกไหม
แต่รู้สึกไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะแบบดังอะไรอย่างเงี้ยเลยแต่ก็แค่รู้สึกว่าเออคงแบบคนน่าจะชอบเนาะแล้วแบบน่าจะแบบ ไม่ได้ดังเปรี้ยงป้างแต่ก็คงแบบว่ามีคนฟังเข้ามาฟังหรือเข้ามาสนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะอาจจะเพราะว่ามันเป็นแคปชั่นด้วยอะไรอย่างงี้คนน่าจะไปเล่นอะไร
เห็นมี เอ็ม วี ด้วย
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกที่เมื่อเพลงนี้ปล่อยมาแล้วแล้วเออความรู้สึกที่มัน มันดังแล้วเนี่ยมันมันมันยังไงมีคนมาทักมีคนมามา ทักแชทพี่เบลอะไรเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ดีใจค่ะดีใจมากๆที่แบบว่าคือพอมันมีคนรู้จักเยอะขึ้นแบบรู้จักเพลงเราเยอะขึ้นแล้วเขาก็แท็กมาให้เราฟังแท็กมาที่เขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันดีใจมากๆแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนเขา happy กับเพลงเราเราก็รู้สึกว่าเรา happy กับสิ่งที่เราทำแล้วเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ใช่แค่เบลคนเดียวที่ชอบแต่มันมีอีกหลายคนที่ชอบมันก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออมัน success แล้วกับสิ่งที่เบลคาดหวังไว้ว่าเอออยากให้คนอื่นชอบอะไรประมาณนั้นแค่นั้น
ความรู้สึกที่มันแตะหนึ่งล้านวิวอ่ะ วันนั้นโทรหาใครหรือว่า
อือฮึ
กรี๊ดอยู่ในห้องหรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนหนึ่งล้านวิวเหรอคะตอนหนึ่งล้านวิวเหมือนจะเหมือนจะอยู่กับเพื่อนค่ะแล้วก็แบบหันไปแล้วก็แบบกรี๊ดกับเพื่อนแบบมันหนึ่งล้านวิวแล้วอะไรเงี้ยแบบมันมันเกินความคาดหมายไปมากอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนก็แบบเออดีใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าคนก็แท็กมาว่าแบบ congratulation นะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมันปิ่มมากมันเป็นแบบ moment ที่เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเราจะเจอสิ่งนี้เร็วขนาดนี้อะไร
ตอนนี้รู้สึกว่าจะสิบล้านวิวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ต้องบอกว่าเพลงนี้ดัง มากๆตัวนี้
ค่ะ
อืมความรู้สึกมันเป็นยังไงนะสิบล้านวิวมันแตกต่างจากตอนที่วันแรกที่เข้าห้องอัดเป็นไงบ้าง
โอ้แตกต่างมากค่ะคือเหมือนตอนครั้งแรกที่เข้าไปอัดเลยมัน มันมันไม่ได้แบบว่าคิดว่ามันจะต้องไปถึงจุดไหน ใช่เอาจริงหนูหวังแค่แบบหนูที่หนูเห็นภาพตอนนั้นนะคือสี่แสนวิวหกแสนวิวคือหนู happy มากๆแล้วใช่แล้วตอนตอนที่อยู่ในห้องอัดตอนก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรแค่รู้สึกว่าทำเพราะเรามีความสุขอะไรเงี้ยแต่พอมันแตะสิบล้านวิวปุ๊บอะเรารู้สึกว่ามัน มันเกินแบบมันเกินสิ่งที่เราฝันไว้หรือว่าสิ่งที่เราแบบคาดหวังเอาไว้มากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่า ดีใจมันมันปริ่มมากๆที่แบบเฮ้ยมันมันแตะสิบล้านนะแบบ มีความสุขใช่ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรระหว่างแบบ เอาจริงก็คืออยากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่แบบ support แล้วก็ชอบเพลงเราแล้วก็แบบเอาเพลงเราไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
ตัวตนจริงๆของน้องเบลนี่ทุกวันนี้คืออะไรเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นนักศึกษาอยู่หรือว่าทุกวันนี้เป็นอะไรอยู่
ทุกวันนี้อยากให้ทุกคนอ่า
เป็นนักร้องที่มี
เอาจริงๆคนน่าจะมองอะไรนะคะ
หรือว่าตอนนี้อยากให้คนเขาเรียกเป็นนักศึกษาเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นยูทูบเบอร์เป็นนักร้อง
เอาจริงแล้วแต่ว่าเขาจะมองเบลในมุมไหนเลยว่าเขาชอบเบลในมุมไหนบางคนก็อาจจะชอบเบลที่เบลเป็นอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็อาจจะชอบเบลที่เบลเป็นนักร้องใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ทำหลายอย่างอยู่จริงๆนะคะก็ เอาจริงก็แล้วแต่ว่าเขาอยากอยากอยากมองเราว่าเราเป็นมุมมองแบบไหนเลยแต่แต่ว่าถ้าสมมติให้ให้เบลถามนะตอนนี้เบลก็คิดว่าสิ่งที่หลักๆที่เบลทำก็คือเป็นนักร้องค่ะ
สิ่งที่คนต้องควรรู้จักน้องเบล อันดับแรกคือ
อืมใช่
เอาข้อแรกก่อน
ข้อแรกเหรอคะ อะไรก็ได้เลยใช่ไหมคะ
อะไรก็ได้ความเป็นตัวตนของน้องเบล
เบลเป็นคนแบบไม่ไม่ได้แบบว่าเข้าถึงยากหรือว่าแบบยิงอะไรเงี้ยพูดได้ค่ะก็เอาจริงๆตัวตนของเบลจริงๆก็คือแบบตั้งแต่เริ่มแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาเรื่อยๆๆคือเบลพยายามไม่ใช่เบลพยายามดิเบลเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดแล้วเบลก็ไม่เปลี่ยนเบลไม่เบลไม่เขาเรียกอะไรอะคนที่แฟนคลับช่วงแรกๆที่เข้าถึงเบลได้ง่ายตอนนี้เขาก็ยังเข้าถึงเบลได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็คือแบบเบลเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเพราะฉะนั้นแบบ ใครที่เข้ามาเป็นครอบครัวเบลคือเบลก็จะเหมือนแบบรักเขาเหมือนเดิมแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าเข้ามาอยู่ในแบบอยู่ใน ครอบครัวเบลลิสลาอะไรเงี้ยเบลก็จะชอบเขารักเขาเหมือนเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เขาแบบเป็น เอฟ ซี เราใช่อย่างที่สองคือ เป็นเป็นอะไรที่มันดูปัญญาอ่อนได้ไหมแต่ว่าหนูหนูชอบหนูชอบกินนี่คือสิ่งที่อยากให้หนูมีความสุขกับการกิน <laughs> ใช่อันนี้คือตัวตนของหนูที่หนูมีความสุข ใช่หนูก็จะมีความสุขกับการกิน เอาอย่างที่สามยากจังเลย
ชอบท่องที่
สิ่งที่ค่ะให้
ชอบท่องเที่ยวหรือไม่ก็ ติดเป็นคนติดบ้านไหมหรือ
อืม
อะไรเงี้ยตัวตนของเรา
หนูชอบที่จริงแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าแบบหนูแบบชอบแบบ อะไรที่มันแบบตื่นเต้นสนุกสนานหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าดูเขาเรียกอะไรอ่ะดู alert alert อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วหนูมีมุมที่แบบว่าหนูชอบอ่านหนังสือแบบนั่งนิ่งๆชอบทำอะไรที่มันแบบที่มันไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าถ้าใน part การทำงานหนูก็จะแบบว่า alert ในสิ่งที่แบบควรจะทำหรือว่าสิ่งที่แบบว่าเราทำแล้ว happy แต่ว่าอีก part หนึ่งในชีวิตหนูที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็คือหนูเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียวปุ๊บอะหนูจะเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองแล้วหนูก็จะนั่งอ่านหนังสือเงียบๆคนเดียวซึ่งมันก็เป็นมุมที่หลายคนน่าจะไม่เคยเห็น
น้องเบล พอตอนนี้มาเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วตอนนี้เราแน่นอนอยู่ในวงการบันเทิงอาจจะต้องเจอ fake news เจอบูลลี่น้องเบลคิดว่าเราเตรียมตัวที่จะรับมือเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมเอาจริงเบลไม่ค่อยแคร์ในสิ่งที่เรื่องที่เบลไม่ได้ทำจริงๆหรือว่าเบลไม่ได้ผิดจริงๆหรือว่าเป็นอะไรที่ fake news หรือเป็นอะไรที่มันแบบมาจะมาบั่นทอนเราแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำสิ่งนั้นหรือว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยคือเบลจะไม่สนใจเลยเราแค่รับรู้แล้วก็ไม่พูดด้วยว่าเบลเป็นยังไงคือจะให้เขาเห็นเองว่าเออเบลเป็นอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นนะส่วนคนที่ไม่ชอบหรือว่าคนที่แบบว่าอาจจะแบบเอ้ยไม่ถูกชะตาหรือว่าอาจจะมองแล้วแบบ เออแบบคนที่เหมือนแบบเขาไม่ได้ support เราอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคงั้นงั้นเราแบบ แยกกันนะเราไป support แบบว่า support คนที่เขา support เราอะไรเงี้ยแบบรัก หรือว่าชอบคนที่เขาชอบเราอะไรอย่างงี้สิ่งที่เราคิดนะคือแคร์เฉพาะคนที่เขาแคร์
น้องเบลเคยโดนบูลลี่อะไรบ้างไม่สวยเลยนักร้องคนนี้เตี้ยบ้าง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยอะไร เคยโดนบูลลี่อะไรบ้าง
เคยเคยเคยค่ะเอาจริงๆคือหนูก็ผ่านการแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมีเรื่องผ่านออนไลน์นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่แบบว่าหนูแบบเผลอทำพลั้งพลาดไปที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันก็มีคนออกมาเตือนว่าแบบเอ้ยอย่างนี้มันไม่ดีนะอะไรเงี้ยหนูก็จะยอมรับเลยหนูก็จะเออขอโทษนะคะแบบแต่จะไม่ทำอีกแล้วจะกลับมาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเก็บมันมาเป็นบทเรียนอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องที่แบบว่าจะชอบมีคนแบบว่าเอ้ยนักร้องไม่ไม่สวยหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะไม่สนใจแบบว่าเราก็จะ เออจะดูไว้ว่าอ๋อโอเคโอเคแล้วก็อาจจะไม่สวยสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้คิดมากค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้น้องเบลกล่าวขอบคุณความสำเร็จของเพลงนี้อยากจะเอ่ยถึงใครบ้างแล้วก็ ก็จบท้ายด้วยการสวัสดีปีใหม่อวยพรให้กับแฟนคลับเรานะ
โอเคได้ ค่ะ ก็เอาจริงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆมากๆนะคะ ที่ support เพลงเอาปากกามาวง ซึ่งก็เป็นซิงเกิลแรกของเบลนะคะ ก็คือดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ติ๊ก ขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะคะ ที่ทุ่มเทให้กับเพลงเอาปากกามาวง แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมใน เอ็ม วี นี้หรือว่ากับเพลงนี้เลยจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆมากๆที่คอย support แล้วก็แบบว่าคอยทำตัวน่ารักใส่ให้ให้เบลมาเสมอแบบให้ความรักให้กำลังใจดีๆ ให้พลังบวกกับเบลมาตลอดค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่ามีโอกาสก็อยากอยากจะให้พลังบวกกับทุกคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่เรื่องง่ายๆ แล้วก็สมหวังในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับยอดวิวตอนนี้ สิบ ล้าน ขอบคุณมากๆจริงๆ
อีกนิดเดียวสุดท้ายซิงเกิลที่ต่อไปเป็นเพลงอะไรยังไงแนวไหน
อ่า เป็นเพลง ถ้าถ้าไม่ผิดพลาดนะคะ ก็ยังเป็นเพลงข้างรักอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นยังไงก็รอติดตาม น่าจะมีปล่อยประมาณไม่เดือนสองก็เดือนสามให้ฟังแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โหเรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกชีวิตนะครับของน้องเบลอีกด้วยนะครับท่านใครที่ไปคุยกับน้องนะเรียกว่านะต้องเอาปากกาไปวงตามชื่อเพลงนะซึ่งเรานะครับได้ไปคุยกับน้องนะปากกาสิบเล่มครับหมดเพราะว่าหมึกหมดเพราะว่าวงทุกจุดครับคุณผู้ชมเออใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็สามารถไปฟังกันได้นะครับทุกวันนี้นะครับทุกช่องทาง
เออ ทุกวันนี้ ได้ได้ทุกวันนี้เออ
ได้ วันนี้แล้วทุกช่องทางนะครับเราสามารถไปฟังและเรียกว่าเป็นหนึ่งเพลงที่กำลังมาแรงจริงๆและที่สำคัญนะครับอวยพรให้น้องเบลนะครับปังปังปังนะครับยอดวิวพุ่งกระฉูดเลยครับคุณผู้ชม
เออ เออ
ทะลุสิบล้านแล้วเหรอ
ไปไกลแล
ไปไกล้แล้วยี่สิบสาม้สิบต้องมาครับคุณผู้ชม
วตอนนี ใช่ ขออนุญาตวงพี่อ่ะขออนุญาตวงซิด
Okay.
อ่า
ก็ฉันชอบเธอทุกตรงเลย
เดี๋ยวปากกาหมึกนะปากกาหมดหมึกนะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
นะ
ฉันวงเธอไม่ได้เหรอ
นะ
อยากวงอ่ะ
นะถ้าวงก็คือต้องไปวงแบบว่าที่ไหนที่ที่ตาเดี๋ยวนี้เอ
เออ อ่ะชอบตาซิดไงก็เลยอยากวง
อ
เอ
เออเพราะว่าตาเป็นหน้าต่างหัวใจ
อ
ได้ไหมไม่ได้เนาะ
โอเคโอเค
อ่ะ
ขอกดวันนี้ขอกด
อ่ะอ่ะเพราะว่าเราก็บอกว่าให้คุณผู้ชมได้หัวเราะกันเพิ่มสีสันให้กับรายการแล้วก็ได้อมยิ้มเดินทางไปไหนก็ไม่ต้องเครียดเพราะว่าวันนี้วันท้ายปีแล้วครับคุณผู้ชม
เออ เออ ไม่ต้องเครียดเพราะว่าไลน์เรามีนี่ค่ะ
นี
เออ
่
เรามีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะจ๊ะ Room Coffee เป็นกาแฟปรุงสำเร็จนะคะ ชนิดผง ตัวนี้บอกเลยว่า โอ้โห ดีงามมากๆจริงๆนะคะ เป็นกาแฟนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ มาภายใต้แนวคิดการดื่มแบบคนยุคใหม่ นะคะเขามีรสชาติที่โอ้โหดีเยี่ยมจริงๆนะผ่านการตรวจสอบค่ะมีเครื่องหมายการค้านะคะ จี เอ็ม พี ตามกฎหมายด้วยค่ะคุณผู้ชมคุณสมบัติของเขานะคะก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กากกาแฟอาราบิก้านะคะที่สำคัญเนี่ยเขาชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นแคลอรี่เนี่ยมีแค่แบบสี่สิบแคลเองอะซีด
ครับ
น้อยมากนะคะสำหรับใครที่แบบทานเจก็ได้นะตัวนี้นะคะเพราะว่าเขามีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนี่เลยจากคุณผู้ชมจ๋า
น่าทาน
ราคาบอกเลยว่าพิเศษมากๆสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งห่อค่ะมีสิบซองเออเอาจริงๆอ่ะสำหรับใครที่แบบจะเดินทางต่อจากนี้
อา
อ่านมีกาแฟนี้พกไว้อะเฮ้ยคุณผู้ชม
พกไปได้เลย
ทานได้เลยนะดีงามมากจริงๆของต้องมีนะคุณผู้ชมค่ะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง ห้า สี่ สาม หกค่ะ
ใช่ครับโทรมาได้นะครับ
Okay.
ตอนนี้เลยนะ เรารอรับสายอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่เรามาแนะนำนะครับ
จ้ะ
ยังมีอีกนะครับ นั่นก็คือประกันดีๆนะครับ ใครที่ชอบนะครับ เอฟ ของนะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เรียกว่าประกันนี้ครับดีมากๆนะครับ
อืม
เหมาะสำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อของแล้วบางทีโดนโกง
อืม
ไม่ได้ของนะครับ หรือไม่ได้ของไม่ครบนะครับ หรือว่าโดนบล็อก ทำไงดี ถ้าเรามีประกันนะครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ เอฟ เก่งนะครับ บอกเลยว่าเลิศสุดๆนะครับ ถามว่าคุ้มครองอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อซื้อสินค้านะครับ แต่ไม่ได้ของ ของไม่ครบ ของเสียหายนะครับ ของไม่ตรงปกนะครับ ประกันตัวนี้ครับ คุ้มครองนะครับ สูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับ เงินหายคุ้มครองการถูกโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวและเงินหายจากบัญชี จ่ายตามความจริงนะครับสูงสุดถึง
จ้ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ คุ้มครองแม่ค้าออนไลน์ครับ ถูกหลอกให้ส่งสินค้าและไม่ได้รับค่าชำระเงินค่าสินค้าจากผู้ซื้อของออนไลน์นะครับ นับจากวันที่แจ้งจะจัดส่งนะครับ จ่ายตามความจริงนะครับ สองหมื่น บาท
อืม
โดนบูลลี่นะครับ คุ้มครองความสูญเสียจากการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ต้องกลัวนะครับ คุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้กดลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์ตรงนี้นะ ที่ on air อยู่นะครับ ปักหมุดเรียบร้อยนะคุณผู้ชม สามารถไปดูกันได้นะครับ ดีจริงๆนะครับ กับประกันภัยช้อปปิ้งออนไลน์ เอฟ เก่งครับ
จ้า
Okay.
ครบเครื่องจริงๆ เหมาะด้วยนะ ต้นขึ้นต้นปีใช่ไหม
อืมอืม
เขามีให้ เอฟ หลายอย่างมาก
ใช
ประกันตัวนี้ดีจริงๆนะครับ
่
รีบเลยนะ ทำตั้งแต่ตอนนี้นะคุณผู้ชม
อืม
นะ พูดถึงก็เนี่ย มาถึงช่วงท้ายเวลาแบบว่าที่ทุกคนแบบว่าต้องนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่ากันอีกแล้วนะครับ
เอองั้นเรามาเคาน์ดาวน์ด้วยกันไหมซีด
อ่า
ควรนะเริ่มเลยเก้าหมื่นเก้าสิบเกาเออ่เก้าหมื่นเก้าสิบแปด
อ้า ก็คือเปิดรอเปิดรอตั้งแต่ตอนนี้เลย
เก้าหมื่นเก้าสิบเจ็ดไม่ได้เออเออเออ
เปิดรอเปิดรอตรงนี้ได้ไหม แล้วก็จนถึงเที่ยงคืน
เออจริงๆเราน่าจะมีแบบรายการแบบว่าเคาน์ดาวน์ไปด้วยกันนะเออเอาไว้ปีหน้าเรากันเดี๋ยวเราเรามาคิดกันใหม่
อ่า นะ อ่าแต่ว่าใครที่ไปไหนนะครับ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ ดูแลรายการของเรานะครับ Facebook เหมือนเดิมนะครับ นี่เลยเวลาช่องทาง ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ facebook dot com นะครับ ก็คือ daily dot com
จ้ะ
YouTube นะครับ daily official ครับ
จ้ะ
แล้วก็ทุกช่องทางนะ สามารถกดติดตามกันได้นะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ ข่าววงการบันเทิงนะ อัปเดต
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ห้ามพลาดกับ Daily นะครับ
จ้าแล้วก็ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางหรือว่าเดินทางอยู่นะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะขับขี่ปลอดภัยเมาไม่ขับคาด belt กันด้วยนะคะที่สำคัญไม่ว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะแมสยังสำคัญอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
เจลแอลกอฮอล์การเว้นระยะห่างใดๆนะคุณผู้ชมต้องยังต้องแบบโหยังต้องมีอ่ะ
ใช
จ่ริงๆยังต้องเคร่งครัดอยู่เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะโอ้โหสายพันธุ์นี้ก็คือค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนาะ
และที่สำคัญนะ เที่ยวได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เที่ยวจนเพลิน ไม่ใช่พอเปิดมาปีหน้านะครับ จะแบบเดิมๆอีกเราก็ไม่เอานะครับคุณผู้ชม
เออ <laughs> อ่าปีหน้าปีเสือ
นะ ปีเสือ ปีเสือทองเขาบอก เขาปี เขาเป็นปีที่แบบว่าไม่ดุมากปีนี้
อื
ปีเสือไม่ดุมาก
ม
เพราะอย่างปีนี้ปีวัวใช่ไหมเขาจะเป็นปีวัวไฟ
จ้ะ เออ
โอ้ นะ เราก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ ขอให้ปีหน้านะครับ เฮงๆกันทุกคนนะครับ
จ้า
Okay.
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะพวกเรานะคะแล้วก็ทีมงานนะขอขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆนะคะที่ติดตามพวกเรามาตลอดทั้งปีนะปีหน้าฟ้าใหม่ทุกคนมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็รวยๆๆๆนะคะโอเคคุณผู้ชมค่ะสำหรับปีนี้นะพวกเราสองคนแล้วก็ทีมงานต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ